คุณผู้ชมวันนี้จะรีวิวอาหารที่สั่งผ่าน App delivery นะครับ วันนี้เราสั่งผ่านแอป line Man นะครับเขามีโปรโมชั่นนะครับ ร้านที่เราสั่งนะครับ ชื่อว่าร้านตำแซ่บระเบิดปากครับ นะฮะตัวนี้มันกล้องตัวนี้ไม่ค่อยจะดีนะครับ ตำแซ่บระเบิดปากนะครับ ราคาก็ค่อนข้างพอสมควรนะครับ ผมสั่งอันนี้ไปครับ ตำหอยเชอรี่เห็นไหมครับ60 บาทข้าวเหนียว 10 บาทนะครับข้าวเหนียว 10 บาท เบ็ดเสร็จได้ส่วนลด 50 บาทนะครับใช้ส่วนลดก็เลยจ่ายไป 20 บาทเลยทดลองมาดูครับว่าเป็นยังไงนะครับตำแซ่บระเบิดปากนะครับ อยู่ซอยสุภาพงศ์1แยก3นะครับเราลองดูครับเป็นยังไงบ้าง นี่ครับคุณผู้ชมตำหอยเชอรี่นะครับ นี่ฮะถุงเท่านี้ครับ60 บาทฮะแต่มีหอยเชอรี่ปริมาณพอสมควรนะครับ เดี๋ยวเทลงมาเทใส่จานดูนะครับ แต่เสียอย่างเดียวส้มตำอันนี้ไม่มีผักแกล้มให้ครับ มีแต่ส้มตำโดดๆมาแค่นี้แปลกดีไหมนะครับ นี่นะครับคุณผู้ชมได้มานี่ครับข้าวเหนียวครับ10 บาทครับข้าวเหนียวนะฮะเท่านี้ครับ10 บาทครับผม ครับข้าวเหนียว10 บาท ข้าวเหนียวโอเคนุ่มนะครับ10 บาท นี่ครับตำ60 บาทครับผม ก็มีหอยเชอรี่นะครับ มีปูนะครับปูนะฮะแค่นี้60 บาทครับรสชาติดีครับกลิ่นปลาร้าแรงหน่อย รสชาติดีกลิ่นปลาร้าแรงหน่อยนะครับแต่ปริมาณ ค่อนข้างโหดเหมือนกันนะ แต่รสชาติดีครับ ถ้าซื้อแล้วมีส่วนลดก็โอเคครับผมซื้อ ส้มตำนี้กับข้าวเหนียวนี้นะครับถ้าราคาปกติ70 บาทผมอยู่ใกล้ร้านนะฮะส่งฟรีประมาณ2กิโลกว่า70 บาทพอดีมีโปรโมชั่นนะครับลด 80% สูงสุดไม่เกิน50 บาทก็ลดไป เหลือ20 บาทก็โอเคครับ2อย่าง20 บาท นะครับคุณผู้ชมพิจารณานะครับร้านไหนดีแล้วก็อวยร้านไหนห่วยแล้วก็ด่าเพราะเราเสียตังค์ซื้อมากินเองนะครับขอบคุณและที่สวัสดีครับที่ติดตาม Rider Review นะครับเราจะสรรหานะครับร้านอาหารต่างๆนานานะครับมารีวิวดูว่าคุ้มค่าคุ้มราคาไหมนะครับ ร้านนี้ชื่อว่าร้านตำแซ่บระเบิดปากอยู่ซอยสุภาพงษ์1แยก3นะครับอันนี้คือตำเชอรี่60 บาทรสชาติดีครับแต่ปริมาณเท่านี้ครับ ผักแกล้มไม่มีให้เลยโอ้กระหล่ำปีสักซี่นึงก็แหมกระหล่ำปีถูกจะตายนะฮะโลละไม่กี่บาท นะครับคลองเตยโลละ10 บาท15 บาทนะครับ แม่กระหล่ำสักซี่ก็ไม่มีนะครับแต่เซตนี้เราใช้โปรโมชั่นซื้อมา20 บาทถ้าราคาเต็มคงไม่ไหวครับ70 บาทเนาะ ครับฝากไว้พิจารณาดูนะครับร้านไหนดีแล้วก็อวยร้านไหนห่วยแล้วก็ด่าครับเราเสียตังค์สมัครกินเองขอบคุณและสวัสดีครับ